สวัสดีครับ เมียช่างพาทำมา ติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ทำการยึดปุ๊กนะครับ ยึดปุ๊กขันน็อต ตำแหน่งข้างบนสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีข้างล่าง สองตัวนะครับ สองตัวเป็นยึดบีบ ข้างบนจะเป็นยึดห้อยนะครับ พอห้อยเสร็จเราค่อยขันบีบนะ ไอ้สายนี้ก็เป็นสายดินนะครับ สายดินก็จะขันลงตัวถังเนาะ นะครับ ที่เป็นสายใหญ่ๆมีหางปลาเหลืองๆนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์จะมีสายลายกับสายนิวตันนะ ก็สายไฟบ้านเรานี่นี่แหละครับ ในใน ครับ ตัวนี้สายไฟมันสั้นนะครับ ช่างก็จะทำการเปลี่ยนสายไฟด้วยนะ พอติดตั้งเครื่องใหม่นะ อันนี้คือก๊อก ก๊อกน้ำก็ ทำการเปลี่ยนก๊อกใหม่นะ ก๊อกเก่ามันรู้สึกว่าจะ หมุนยาก ครับเนี่ยสายสั้นจะเปลี่ยนสายใหม่ สำหรับใครที่อยากติดตั้งเองนะครับ สายมันมีแค่สามสายนะครับ ถ้าเบ้ามันตรงกันก็ใช้ของเดิมได้หมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้ มัน เบ้าไม่ตรงกันนะ ก็เลยต้องทำการยึดปุ๊กใหม่ ส่วนสายท่อน้ำเข้าน้ำออกนี่ก็ใช้ของเดิมได้หมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้เจ้าของเขาอยากเปลี่ยนใหม่นะ มันหลายปีแล้วก็เปลี่ยนก๊อกน้ำให้ด้วย ครับ ก็จะให้ดู สายดินหางปลาสีเหลืองๆนั้นนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น เป็น สายนี้จะต่อไปยันแท่งทองเหลืองที่ตอกลงในดินนะครับ ความลึกก็อย่างต่ำก็ประมาณเมตรหนึ่ง คือตอกลงไปในดินนะครับ ไม่ห้ามห้ามไปติดตัวอาคารตัว โครงเหล็กตัวโครงสร้างนะครับ ตัวนี้ ส่วนสายที่เข้าเบรกเกอร์นี้ก็จะมี มี N มี L นะครับ ให้สังเกต N L นะ ถ้าสาย N ก็คือ neutral นะครับ
สายเอ็นแอลนะครับ
นิวตันก็จะเป็นสายสีน้ำเงิน ส่วน
สาย
สาย L
ครับ
สาย L นี่เป็นสีน้ำตาลนะครับ
นะครับเป็นน็อตตัวเดียวนะฝาครอบนะ
ฝาครอบจะมีรูยึดน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ข้างล่าง แล้วก็ประกอบฝาครอบประกอบไม่ยากครับ ครอบเข้าไปแล้วก็กด
นะครับใส่เสร็จแล้วนะครับ
ภาพอาจจะ
น็อตจะอยู่ตรงข้างล่าง
ดูสั่นๆนะครับ เพราะตอนถ่ายเรา
ครับ
ก็คิดว่ามันไม่เร็วขนาดนี้นะครับ แต่พอมาดูแล้วมันเร็วนะ
ครับเดี๋ยวเรามาลอง
เพราะว่าถ่ายมือหนึ่งทำมือหนึ่ง
เสร็จแล้วนะครับ
นะครับ อ่าครับนี่ก็ประกอบเสร็จก็ทดลองนะครับ
ครับ เรียบร้อยนะครับ
อ่า